ไงเอาแล้ว
ถึงอยู่นะ
ชะโดหรือเปล่าไม่ใช่คอกมันหรือเปล่า
โอ้ยถึงเอายังเอายังเอายัง
วิ่งเอาสิเอาสิเอาสักที ไม่รู้แต่ได้ตัว ดมให้ดมให้ดมอย่างงับกูนะ อุ้ยดูดิยังใหญ่เลยกับพี่โยงเขามารับนะครับวันนี้ นะครับทริปแบบเบาๆวันนี้มากับพี่โยงสองคน
ไปเล่นอะไรเล่นชะโด จะไปเล่นชะโดแล้วไปเล่นปลาขาว
ได้หมด
ได้หมด
เบาๆนะมีแต่ ปลายางอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไร ที่แรกนะครับลอง หาชะโดกันก่อน ตามหาชะโด
เล่นชะโดกัน
ริมคลอง มันต้องรำคาญฉันได้แหละ โอ้ยกีแบกไอ้เด้ยดาโดนตัวยิบเอง
มันอมไปแล้วแหละ ทีเดียวมันเข็ดเลย
ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ เพราะปกติถ้าเกิดมันดุๆนะแม่ง ไล่ผิวน้ำก็ไล่ นั่นไงเอาแล้ว
ถึงอยู่นะ
ชะโดหรือเปล่าไม่ใช่คอกมันหรือเปล่า โดนโอ้โห
ไม่เกินเลยเหี้ย
อีกแล้วครับท่าน เหี้ยแม่ง กัดแล้วกัดอีกกัดแล้วกัดอีก
โอ้ยไส้แตกเลย เมื่อกี้ทำไมมันไม่กลืนวะ
ไม่แน่แล้วเผลอๆแม่งไม่ใช่อีคู่นี้แล้วดูแล้ว
ดูแล้ว
มันไกลจัด เริ่มออกกลางแล้ว
โอ้ ตัวนี้ต้องมีคลิปอ่ะ
ยอด สวย
ลูกกัดโคตรโหดเลยตัวไหนก็ไม่
นั่นไงเอาแล้ว ตึงสายวิ่งครับสายวิ่งครับสายวิ่ง
สายวิ่ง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 
สายวิ่งโอ้ดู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 
สายวิ่งสายวิ่ง
ดูดูโอ้
สายวิ่งสายวิ่งเอายังเอายังเอายัง
ย สายวิ่งสายวิ่งเอาสิเอาสิเอาสักที อยู่ไหม อยู่ดิไม่อยู่ได้ยังไงแล้ว
เฮ้ยติดอะไรวะ
อ้าวยี่ นู่นมันอยู่นู่นนู่น เดินไหมเดินไหม เดินไหม
เห็นตัวไหม
ฮะ
เห็นตัวไหม
ไม่เห็นเดินไหมเดินไหมเดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้ เอาแล้วโอ้ วัดเต็มเบื้อง ไปแล้วนะครับ
มุ่นหนีเลยฮะ
ปล่อยวิ่งยาวจัด เฮ้ยค่อยๆลื้อไป ค่อยๆลื้อไป
ยาวจัด
โอ้ปล่อยวิ่งแม่งเกือบ10-20 วิอ่ะ ค่อยๆเลาะไปค่อยๆเลาะไปไม่เป็นไร ถ้ามันกลืนนะยังไงก็ยังอยู่
เออ วัดยันคอหอยอ่ะ
นี่ครับนี่ครับ กัดลงไปมิดเลย ลองโยกให้อ้อมจากนั่นดิให้อ้อมหลบใต้ป่าอย่างเงี้ยลองดูที่อยู่ไหมลองอ้อมไปดิอยู่ไหม โอ้มันอยู่ตรงนี้นี่หว่านี่ นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยตรงหญ้าไอ้ที่นั่นน่ะข้างล่างเนี่ย นี่โยกเอาแล้ว อยู่เปล่าไม่รู้ แต่ลูกมันไม่ไปไหนระวังคันไว้ด้วย
แต่ไม่ดิ้นเลยนะ
ไงไม่แน่นะมันอาจจะแบบงับปุ๊บแล้วก็พัน แบกไปแบกไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวจับให้ ไม่กระตึกกระตักเลยวะ
เออ
ไปแล้วมั้ง โอ้สายวิ่งจัด ระวังมือนะ
โอ้ยโย
เฮ้ยอยู่ไอ้ชะโดไอ้ยองไอ้
จะโด
ตีมากอกได้ชะโด
เฮ้ย
เย็ด
กัดโคตรโหดอ่ะยิ่งไป
โอ้ยมันกลืนลงไม่ได้เอ้ยเมื่อกี้เห็นเหยื่อร่วงตรงนี้ป่ะเหยื่อส้มๆอ่ะ
เออ ส้มๆเขียวๆ
ไอ้บ้าบอชิบหายเลยแสดงว่าอีตัวกัดนี่ไงเห็นมันเหมือนเขียวๆร่วงไปปุ๊บมันจมน้ำแล้วมันลอยน้ำอ้าวเรียบร้อย
จม นี่ร้อย
อ๋อ ได้เหยื่อคืนด้วย เปิดตะกอนะครับจะโดนี่ไอ้เหี้ยปล่อยวิ่งแบบบ้าบอ เดี๋ยวได้รูปกัน เฮ้ยไอ้ไซส์นี้ไม่ค่อยโตสักทีป่ะ
เออ
เห็นนะขอ
กัดมันโคตรโหดอ่ะ
นี่นะนี่นะ นี่กันจะโดน้อยกันโหดอ่ะ โหดจัด โอเค ตีมาเลยตีมาเลย ไม่รู้แต่ได้ตัว กด กดยังใหญ่อะ ใส่ดีใส่ดี ปรากฏกินปลายางปลายาง เอาเรื่องเอาเรื่อง ปรากฏกินปลายางนะครับ วันนี้เอาเรื่องเหมือนกัน ติดตั้งขอหน้าขอหลังเลยฮะ เอาอะไรใส่ได้วะเนี่ย นี่ครับปรากฏกินปลายาง ใสอย่างสวย ดมดมให้ดมให้ดมอย่างงับกูนะ อุ้ยดูดิยังใหญ่เลย
ไม่ใช่มัฟเขาให้นะ